สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ เราจะมาแนะนำหรือบอกเคล็ดลับนะ ในการที่จะผลิตลูกหอยให้ได้ปริมาณเยอะๆนะคะ นะคะ ดูให้จบนะคะตอนนี้เราดูที่พ่อแม่พันธุ์ก่อนค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะดูที่พ่อแม่พันธุ์นะคะเนี่ยเขาจะจับคู่กันเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยนะพ่อแม่พันธุ์เนี่ยจะต้องสมบูรณ์นะคะต้องสมบูรณ์แข็งแรงสมบูรณ์ดูสุขภาพดีนะคะ เนี่ย นะคะเขาจะจับบางตัวก็นอนอยู่กับพื้นนะคะ บางตัวก็เป็นไงฮะผสมพันธุ์กันก็จะลอยตัวขึ้นมาสู่ผิวน้ำนะคะระดับนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะอยู่แบบนี้นะคะ จะลอยตัวอยู่กับระดับผิวน้ำนะคะ นะคะสวยบางตัวก็จะเกาะไอตัวที่มาเกาะเขาสามตัวเนี่ยเป็นส่วนเกินนะคะ ต้องร้องเพลงดาวใจไพจิตรประกอบละ ไอที่มาเกาะเขาและไม่ได้ผสมพันธุ์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนเกินนะคะแต่ถ้าเขาอยู่เป็นคู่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 อย่างเงี้ยนะคะ ใช่แต่ไอ้เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยนะจะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ย นะฮะ มาเกาะติดอย่างเงี้ยนะตัวที่สามอย่างเงี้ย นะ เออตัวนี้นี่ถ้าเป็นตัวนี้นี่เนี่ย จะไม่ใช่นะคะ เห็นไหมเขาก็จับแค่เป็นคู่เดียวนะคะเป็นคู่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 นะคะ เห็นไหมคะ เป็นคู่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 ถ้าประเภทที่มา แอบดูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสามตัวเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งอะที่ไม่ใช่นะคะ เราจะจับแค่ สองตัวคู่กันแค่นั้นนะคะ อ่า ไอ้ที่มาเป็นส่วนเกินก็หลบไปนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาลอยน้ำได้เนื่องจากทำไมคะเขาจะมี ทำให้ตัวเขามีโพรงอากาศนะฮะมีโพรงอากาศในเปลือกนะฮะ ปัจจัยหนึ่งก็คือ คือพ่อแม่ใช่ไหมฮะพ่อแม่ต้องสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ อันที่สองนะคะอันที่สองอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะเคล็ดลับด้านการเกษตรการการเพาะหอยนะ เคล็ดลับก็คือ ที่สองคือน้ำนะคะน้ำต้องสะอาดนะคะน้ำต้องสะอาดเห็นไหมคะ ใสสะอาดนะคะ เนี่ย น้ำจะต้องมีการหมุนเวียนตลอดเวลามีระบบน้ำ ทิ้งนะคะ ทิ้งเพราะว่าเปิดน้ำใหม่ตลอด ให้ผ่านนะคะให้ผ่านเนี่ย รูระบายน้ำนะคะเห็นไหมคะเป็นรูระบายน้ำจะเจาะรูปแบบไหนก็ได้นะคะ เขาก็จะล้นทิ้งตลอดเวลานะคะเพราะนั้นน้ำใหม่เปิดออกมานะคะ มันก็จะผ่านตลอดนะคะ อันที่สามนะ ให้ นะฮะ ออกซิเจนนะคือติดเครื่องแอร์ปั๊มเนี่ยนะฮะให้ออกซิเจนนะในในในบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ เนี่ยคือให้น้ำอย่างนี้ด้วยนะคะให้น้ำไหลหยดตลอดเนี่ยนะฮะ แล้วก็ให้แอร์ปั๊ม หรือถ้าเราไม่มีระบบน้ำอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็อาจจะถ่ายเทน้ำก็ได้ สักสองสามวันครั้งหนึ่งเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งที่เราไม่มีน้ำเนาะ ไม่มีอะไรไฟอย่างเงี้ยนะคะ แต่สามารถจะหมุนเวียนน้ำก็โดยการ เอ่อ ถ่ายน้ำให้เขาตลอดอย่างนี้ก็ได้ สองสามวันครั้งอย่างเงี้ยก็เป็นการกระตุ้นเหมือนกันนะคะ เป็นการกระตุ้นเช่นเดียวกันนะคะ ดูสิคะปริมาณไข่เป็นไงฮะ เนี่ยเขาจะออกเยอะมาก เห็นไหมคะ อันที่สาม อันที่สามนะคะ ควรมีปริมาณหลักนะ ก็คือเนี่ย ท่อ พี วี ซี อย่างเงี้ยนะ เพราะเขาแช่น้ำมันจะไม่เน่าไม่มีกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ ใช้ท่อ พี วี ซี อย่างเงี้ย ทำหลายๆหลักนะคะ ทำหลายๆหลักเพื่อให้เขาได้มาวางไข่นะคะ เขาได้มาวางไข่ คือปกติถ้าไม่มีหลักเนี้ยเขาก็จะเกาะตามขอบบ่อเห็นไหมคะ ตามข้างๆบ่อเนี้ยนะคะ ตามข้างๆบ่อเห็นไหมคะ แต่ถ้ามีหลักให้เขาเนี่ยเขาก็จะได้มาเกาะ นะ แม่แม่ แม่เขาก็จะได้มาเกาะไข่ ไอ้มาเกาะโทษ มาปล่อยไข่เกาะไว้ที่หลักนี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้อยู่ข้างบ่อนะคะ มี มีทุกด้านเลยนะคะ มีทุกด้านเลย ด้านนี้ก็มีนะคะ ด้านนี้ก็เกาะที่ ที่ขอบบ่อเช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยตลอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เออ ลายตาหรือเปล่าเอ่ย <laughs> นะฮะ เนี่ย ทางนั้นเลยนะคะ หนึ่งพ่อแม่พันธุ์สอง เอ่อ หนึ่งพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหม สอง น้ำต้องถ่ายเทหมุนเวียนตลอด หรือ นะ ถ่ายน้ำ สองถึงสามวันครั้งก็ได้นะฮะ อันที่สาม มีแอร์ปั๊ม ระบบแอร์ปั๊มแบบนี้นะฮะ เพื่อ เพื่อฟอกอากาศ เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำนะคะ ทำให้น้ำมีปริมาณออกซิเจนสูงนะคะ และอากาศก็จะเย็นนะคะ คืออากาศเย็นๆเนี่ยปริมาณออกซิเจนก็ จะละลายสู่ในน้ำมากนะคะ เพราะนั้น หอยก็ สุขภาพดีนะคะ อารมณ์ดีนะคะ อยากจะผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่นะคะ เนี่ยนี่คือปัจจัยหลักๆเลยนะคะ สามอย่างเนี้ยนะคะ นะฮะ เออพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมฮะ ทวนอีกครั้งนะคะ พ่อแม่พันธุ์ น้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็ต้องมีการไหลเวียนตลอดนะคะ แล้วก็หลักนะ หลักที่มาปักเงี้ยนะคะ ให้พ่อแม่พันธุ์เขาได้ผสมพันธุ์วางไข่นะ เห็นไหมคะอืมสดชื่นมากๆเนี่ยมันมีตัวแจมเขาอยู่นะส่วนเกินอยู่นะเนี่ยเนี่ยมะกอกเขาสามตัวอีกตัวหนึ่งจะไม่ใช่นะคะอีกตัวหนึ่งจะไม่ใช่นะคะแต่ไม่อยากไปรบกวนเขาไงเพราะว่าจะทำให้เขาตกใจเนี่ยหรือไร้อารมณ์นะคะเพราะนั้นก็ไม่ไปยุ่งเขาละเอาแต่ให้เขาเออดูแค่นี้ก็พอนะคะอ่ามันก็มีที่จับคู่เห็นไหมคะที่จับคู่เห็นไหมฮะจับคู่เนี่ยสามคู่ที่เราเห็นเนี่ยใช่ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยสามสี่คู่เนี้ยนะคะใช่ทั้งหมดเลยนะเพราะนั้นใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะให้กำลังใจเหมือนฝัน channel นะคะจะได้หาสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมมากๆนะคะยังมีเรื่องคุณภาพน้ำอีกนะคะคุณภาพน้ำที่เกี่ยวข้องนะคะว่าทำอย่างไรนะคะสัตว์น้ำถึงจะอยู่อย่างมีความสุขนะขยายพันธุ์ให้เราได้นะคะปริมาณไข่มากๆตัวหอยมากๆเงี้ยก็จะมีเรื่องคุณภาพน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงคุณภาพน้ำนะคะคุณภาพน้ำที่เหมาะสมสำหรับนะให้พ่อแม่พันธุ์อยู่หรือแม้แต่เลี้ยงลูกตัวอ่อนเขานี่ค่ะก็มีผลนะคะเกี่ยวกับคุณภาพน้ำสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ